สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคิดถึงบ้านนา channel นะครับ วันนี้นะครับ คุณคุณก็ครับ <laughs> นี่ครับหมายลับน้ำกกรอบที่สองนะครับ โอ้วันนี้มาออกบ้านตั้งแต่ตีห้านะครับ กว่าจะมาถึงเนาะ นี่ครับ เป็นปลาหมดเลยตะกี้นะ เป็นปลาหมดเลยครับ ผมได้ทำการ เอามีดฟันเนาะปรับพื้นที่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ปักเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ลงแปดหลัง นะแปดคันนะครับ มีน้องไม้มาสองคันนี่ครับ นี่ครับ สวยงามมหัวจะมานก่อนนะครับ เหลือทำสามสี่หลังไม่ได้ลงนะครับ นี่ครับบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับแต่คืนฝนตกนะครับเนาะจากแห้งแล้ง ช่วงก่อนนี้น้ำข้างในขึ้นนะครับก่อนเลือกตั้งนะครับ หรือว่าหลังเลือกตั้งถ้าจำมาผิดนะมีพายุเข้ามานะครับเนาะ บรรยากาศวันนี้ร่มรื่นนะครับ น้ำนิ่ง แต่น้ำจะออกสีขุ่นๆนิดนึงเนาะ แต่มหัวจะมี ตัวมันครั้งที่แล้วก็ นะครับบรรยากาศน้ำกก ยามเช้านะครับ นี่ครับ นี่ครับเมื่อกี้ทำ <laughs> ทางลงเขาว่าทาทรายเป็นปรับพื้นที่เนาะทำ ทางลงให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้อาหาร นี่ครับสุดพิเศษ ที่เรียบร้อยนะครับกำลังจะ ทำการใส่เหยื่อแล้วก็จะลง ลงเหยื่อแรกนะครับนี่ไปติดตามผลงานกันเลยนะครับ ว่าจะมีตัวก็ แต่คิดว่ามุงนี้มันมีใครลงมา นานละ ดูจากที่ผมมาทำความสะอาดตะกี้ครับนอกจากมุงพูดนะครับนี่ครับ ฝั่งปุ่นเป็นดงประจำครับมีก้างเรียบร้อยเนาะสองสามก้าง มาลงเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับ ยังตั้งเบสไปแล้วนะครับ ยัง ไม่ใช่ว่าตั้งเบสเข้ามาเหรอ ยังวางเหยื่อมันยังไปแล้วนะครับเหลือสองอันนะครับ ไม้แรกมีอากาศแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า เอ่อ นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่ติดแล้วนะครับ นี่ครับ แต้มแรกครับ อากาศร้อนมากครับ วางเบ็ดตอนแรกเลย นี่ครับ ปลาปีก โอ้เปล่าครับ มันมันมันครับแต้มแรกลงเบ็ดมัน ตอนแรกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเบ็ดหลังสุดท้ายนี่ผม ใส่ไส้ไก่นะครับขอเดียวนะครับมีอาการคลิงคลิงนะคลิงคลิง เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่ามีตัวก็ ตอบได้ครับกิน มีการแล้วครับ โอ้กินแห้งแต่ว่า เอาครับมาแล้วครับ ปากปวดครับ ครับ ปากกดกินเยอะ ครับผม <coughs> ตะกี้นะครับเสียดายขนาดเลย คันนั้นนะครับ ปลากระโหน่าจะสี่โลครับผมถ่ายคลิปบัตันมัวแต่เล่นเกม ปวดแขนหมดเลยครับอัดมา อัดมาถึงตรงนี้หันตัวละ จังหวะสุดท้าย ปลาลุดครับ โอ้เสียดาย โอ้โหตัวใหญ่มากครับโทฟี่ อดเลยครับพี่ อดช็อตเด็ดๆเลยผมมองว่าตอนนี้มาเที่ยงน่าจะ มีตอนครับตะกี้คลิงคลิงพอแล้วเป็นตัวไม่ยัง โอ้ปวดแขนหมดเลยครับพี่ เสียดาย ขอดูหน่อยนะครับ เสียดายครับคือตอนนี้อะที่ โอ้อัดกันแบบ โคตรเขียนเลยนะครับ นี่ปลานี่อร่อยนะครับ ที่ห้องปลาอีกเหรอ ปลาเนื้ออ่อน นี่ครับปลาเนื้ออ่อนนี่อร่อยนะครับเสียดายได้แต่เยอะ เดี๋ยวดูตัวใหญ่ๆนะครับต่อไปนะครับเนาะครับผมตอนนี้กลับมาถ่ายคลิปแล้วนะครับ เสียดายตอนนี้เหลือสามหลังนะครับ นี่ครับตอนนี้ น่าจะมีพายุ อ่าฝนนะครับดูดูจากลมนะครับ มาแล้วจะหกโมงแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนนะครับหมายนี่มีการแก้แค้นแน่นอน ว้าวเจ้ามันเสียดายครับเสียดายทายประตันเนาะตื่นเต้น เบ็ดนี่ลอกล่านเลยนะครับปากกระหัวมัน สี่ถึงห้าโลนะครับเพราะว่าที่จากประสบการณ์คนเคยได้ จากฝั่งปูนเป็นเหล่าฟังนะครับเนาะ ใส่ประมาณนี้โอ้มาคนเดียวครับเนี่ยครับกำลังจะตักเนาะ ตักมาตั้งสักกำมาถึงกระชังพอดีครับ จังหวะผมก็นึกว่าปลายอมแล้วอีกอะ จังหวะเปิ่นห้วยหัวพอดีปั๊มก็เลยหลุดไป ต่อไปนี่ต้องใจขอเบ็ดให้ ใหญ่กว่านี้นะครับเนาะ นี่ครับตอนนี้ทำ ทำมงมาขึ้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ครับบรรยากาศน้ำกก นะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับยามเย็นสวยงามครับมีธรรมชาติ แล้วก็สัตว์ประหลาดอยู่ ใต้ท้องน้ำเยอะมาก นะครับเนาะ แต่ขออนุญาตเก็บหัวกันนะครับคลิปนี้ สั้นๆนะครับเนาะแก้งอมแก้เหงากันไปนะครับ แต่อย่างน้อยก็มีตัวให้เห็นเนาะ เจ้าอ่ะดูดูให้หน่อย <laughs> เออคุ้มค่าก็ฮะการน้ำมันรถ <laughs> แต่คนคนหนุ่มนะครับนี่ครับ โอ้ปลาละเจ้ารู้ดึงหมดแล้วครับเดี๋ยวสองตัว นี่ครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ จบกับบรรยากาศ ฝนจะตกแล้วนะครับ สวัสดีครับ